เจริญพร กัลยาณมิตรผู้ใฝ่ในธรรมทุกคนทุกท่าน วันนี้ ก็ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มาพบกับอาตมาภาพพระครูปลัดจิรยุทธ จิรวัฒโน หรือที่เราท่านทั้งหลายเรียกกันว่าครูบาทรงธรรม วัดราชคีรีหิรัญญาราม อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก วันนี้ครูบาก็จะได้นำ หนังสือ นะชุดหนังสือธรรมนวาวังนะเล่มอริยสัจจะภาวนา นะมาอ่านให้ท่านทั้งหลาย ได้ฟัง เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ ซึ่ง ในหนังสืออริยสัจจะ ภาวนานี้ นะก็จะ กล่าว นะถึง นะเกี่ยวกับเรื่องของ อวิชชากุศลอกุศล นะ ต่างๆ แล้วก็เกี่ยวกับอริยสัจจะ อริยสัจสี่ ซึ่ง เบื้องต้นก็จะได้อ่าน ให้ท่านทั้งหลายฟัง นั่นอวิชชาคือความไม่รู้เนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นของวัฏฏะสงสาร เป็นจุดเริ่มต้นของวัฏจักร การเวียนว่ายตายเกิด ผู้ที่จะพ้นออกจากวัฏฏะสงสารได้ ผู้นั้นต้องทำลายอวิชชาให้ได้เสียก่อน อวิชชาสังโยชน์เป็นตัวดึงรวมขันธ์ทั้งห้าไว้ที่จิต ขันธ์ทั้งห้าจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัยประกอบจิต จึงดำรงตน สืบต่อไปในวัฏฏะสงสารนั้นยาวนาน และยาวไกลได้ด้วยการรวบรวมกุศลสังขารคือบุญ อกุศลสังขารคือบาป สืบต่อไว้ในลักษณะชีวิตปัจจุบันนี้ กุศลกับอกุศลจัดเป็นสังขาร สังขารตัวนี้เป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณปฏิสนธิ คือการสืบต่อแห่งจิต วิญญาณปฏิสนธิจะทำการสืบต่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ ที่จิตได้รับรู้ทราบ ซึ่งทุกอย่างในโลกนี้ก็หนีไม่พ้นจากขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เพื่อให้ขันธ์ห้าประกอบจิตดำรงตนอยู่ได้ เพื่อสืบต่อ นะเพื่อจะสืบต่อและจะสืบต่อทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจจึงเป็นช่องทางแห่งการรับรู้สัมผัส ที่เรียกว่าผัสสะ เกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอก เมื่อมีการรับรู้สัมผัส จึงมีการเสวยอารมณ์เรียกว่าเวทนา นะเป็นสามทางคือสุขบ้างทุกข์บ้างไม่สุขไม่ทุกข์บ้าง เมื่อต้องรับเวทนาสามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้จึงมีความอยากก็คือตัณหาที่จะให้สุขเวทนา คงอยู่อยากให้ทุกขเวทนาดับไป จึงได้สร้างเหตุสร้างปัจจัยต่างๆเพื่อประกอบตนให้มีความสุขในโลก แล้วถือเอาอุปาทานเหตุปัจจัยนั้นๆเพื่อหลีกเลี่ยงความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับชีวิต การถือเอาด้วยเหตุปัจจัยในลักษณะนี้โดยที่ไม่ทราบว่าเวทนาทั้งสามไม่เที่ยง ยิ่งทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นอย่างแรงไว้ในใจ เพราะการยึดมั่นถือมั่นนี้แหละจึงทำให้เกิดมีภพ ก็คือที่อยู่ นะเกิดขึ้นในจิตเมื่อมีภพย่อมมีชาติคือการเกิดแล้วการเกิดอีกอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อมีการเกิดอยู่บ่อยๆแน่นอนว่าต้องนะต้องมีแก่อยู่บ่อยๆเจ็บอยู่บ่อยๆตายอยู่บ่อยๆพลัดพรากอยู่บ่อยๆเศร้าโศกเสียใจอยู่บ่อยๆ คร่ำครวญอยู่บ่อยๆล่ำ ล่ำไรรำพันอยู่บ่อยๆสุขบ้างทุกข์บ้างอยู่บ่อยๆเสียใจอยู่บ่อยๆคับแค้นใจอยู่บ่อยๆผิดหวังอยู่บ่อยๆนี่แหละคือที่มาของทุกนานาประการที่มนุษย์ทุกคนต้องเจออย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การที่เราได้รับทุกอย่างนี้เป็นเพราะเราไม่รู้ความจริงที่เรียกว่าอริยสัจจะ หรืออริยสัจ อริยสัจคืออะไร อริยสัจคือความจริงอันประเสริฐความจริงของพระอริยเจ้าความจริงที่ทำให้ผู้เข้าถึงกลายเป็นพระอริยะความจริงที่ควรรู้แจ้งคือทุกข์สมุทัยนิโรธ ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา ทุกข์คืออะไรทุกข์คือสภาพที่ทนได้ยาก สภาพที่บีบคั้นความขัดแย้งความบกพร่อง ทุกขสมุทัยคือเหตุเกิดแห่งทุกข์สาเหตุให้เกิดทุกข์ที่ตั้งแห่งทุกข์ตัวก่อทุกข์สิ่งที่เกิดร่วมกับทุกข์ สามคือทุกขนิโรธ นะทุกขนิโรธก็คือความดับทุกข์สภาวะสิ้นทุกข์ภาวะที่บรรลุถึงความดับไปแห่งเหตุ และสี่ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาคือหนทางการดำเนินไปสู่ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์หลักการดำเนินเพื่อถึงความสิ้นทุกข์ เหตุที่เรียกว่าอริยสัจเพราะเป็นธรรมที่พระอริยเจ้าทั้งหลาย มีพระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกบรรลุถึงแล้วเป็นสัจจะความจริงของพระอริยะเป็นความจริงที่พระอริยะไม่คัดค้านอริยสัจนี้เกิดขึ้นกับพระอริยบุคคลตั้งแต่ขั้นที่หนึ่งคือพระโสดาบันขึ้นไป จนถึงความเป็นพระอรหันต์ แต่เนื่องจากคนส่วนมากมักจะปฏิบัติต่ออริยสัจสี่ไม่ค่อยถูก คือกำหนดรู้ทุกข์ไม่ถูก ละสมุทัยไม่เป็น ไม่เข้าใจภาวะของนิโรธ ขาดความเข้าใจในหนทางการปฏิบัติคือมรรค เพราะไม่ได้ศึกษาไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้ทำความเข้าใจก่อน นะที่จะลงมือปฏิบัติ จึงไม่ค่อยเห็นผลในด้านการปฏิบัติ การเรียนรู้อริยสัจว่าโดยลำดับดังนี้ หนึ่ง ทุกข์อยู่เป็นอันดับหนึ่ง เพราะ เป็นของหยาบและเป็นตัวปัญหาซึ่งมีอยู่ในใจคน พูดให้ง่ายก็คือทุกข์คือปัญหาของมนุษย์ ความทุกข์นี้แหละพระพุทธเจ้าสอนให้กำหนดรู้ คือรู้ว่าร่างกายเป็นของทุกข์ใจเป็นทุกข์ ความทุกข์นี้เป็นธรรมดาของมนุษย์ที่จะต้องมีต้องเป็น ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ ไม่ใช่เรื่องน่าหวาดกลัว ที่เราทั้งหลายต้องทุกข์กับความทุกข์ที่เกิดขึ้นนั้น เพียงแต่ให้กำหนดรู้ทุกข์ไว้เท่านั้นพอ สมุทัยอยู่อันดับที่สอง สมุทัยอยู่อันดับที่สอง เพราะเป็นเหตุเกิดแห่งทุกข์ เพื่อให้รู้ว่าทุกข์ที่เกิดขึ้นมานั้น ถ้าไม่มีเหตุก็ไม่มีทุกข์เกิดขึ้น นะ เหตุที่กล่าวไว้ในสมุทัยนี้ก็คือตัณหาสาม ก็คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา เป็นเหตุผลที่มนุษย์จะต้องตระหนักรู้ว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเรา มิใช่เป็นการบันดาลจากผู้ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ นะ หรือเทพเจ้าองค์ใด ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าพระพรหมพระอิศวร นะ เจ้าพ่อเจ้าแม่เป็นต้น แต่เป็นเพราะเจ้าตัณหาทั้งสามอย่างต่างหาก ที่ตกแต่งความทุกข์ขึ้น ควรกำหนดรู้ให้รู้ว่า สมุทัยนี่แหละคือเหตุ ให้ทุกข์เกิด นิโรธอยู่เป็นอันดับสาม เพื่อให้รู้ว่าความดับปัญหาย่อมมีได้เป็นได้ เพราะความดับไปแห่งเหตุ ซึ่งเป็นผลปรากฏชัดเจนได้ในชาติปัจจุบันนี้ โดยไม่ต้องรอภพหน้าชาติหน้า และไม่ต้องรอผลดลบันดาลจากผู้ใด หรือจากเทพเจ้าองค์หนึ่งองค์ใดทั้งสิ้น แต่เป็นการดับทุกข์ เพราะได้ถูกแก้ไขให้ตรงตามหลักแห่งมรรคมีองค์แปด ซึ่งเราควรกำหนดดูให้รู้ว่าการดับทุกข์นั้นดับได้จริง เมื่อปฏิบัติตามมรรคแปด มรรคอยู่อันดับที่สี่ เพื่อแสดงอุบาย นะ อุบายให้บรรลุถึงสภาวะนิโรธ นะ หรือบอกหนทางและข้อปฏิบัติให้ถึงการดับทุกข์ได้อย่างแท้จริง การศึกษาทำความรู้ในมรรคแปดนั้น ให้เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งก่อน จึงลงมือประพฤติปฏิบัติธรรม นะหน้าที่ที่ควรรู้ต่ออริยสัจสี่คือ ทุกข์ เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้คือให้รู้ว่าธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกเป็นตัวทุกข์ สองสมุทัยเป็นสิ่งที่ควรละคือให้รู้ว่ากามตัณหาความอยาก ในสิ่งที่น่าปรารถนาน่ารักใคร่น่าพอใจภวตัณหาความอยากให้มีอยากให้เป็นวิภวตัณหาความอยากให้มีให้เป็นยิ่งยิ่งขึ้นไปเป็นของควรละ สามนิโรธเป็นสิ่งที่ควรทำให้ปรากฏขึ้นทำให้แจ้งขึ้นในใจคือให้รู้ว่าความดับไปของตัณหาเป็นของควรที่ทำให้แจ้งขึ้นมาในใจ สี่มรรคเป็นสิ่งที่ต้องอบรมขึ้นเจริญขึ้น คือการภาวนาด้วยการปฏิบัติต่อทุกข์สมุทัยนิโรธอย่างถูกต้องตามหลักของมรรคแปดวิธี การกำหนดรู้อริยสัจการกำหนดรู้อริยสัจสี่นี้ เป็นปัญหามากสำหรับนักปฏิบัตินักภาวนา นะจะกำหนดรู้กันอย่างไรจึงจะถูก ถ้าว่ากันตามหลักการแห่งคำสอนทางพระพุทธศาสนาแล้วพระพุทธเจ้าทรงแสดงสังโยชน์คือกิเลสเครื่องผูกจิตสัตว์ไว้ในวัฏฏะสงสารมีสิบประการบุคคลใดที่ละสังโยชน์ได้บุคคลนั้นก็จะบรรลุธรรมตามขั้นจนถึงสิ้นอาสวะกิเลสได้การที่พระพุทธเจ้าได้แสดงการละกิเลสไว้ในสังโยชน์สิบประการก็เท่ากับว่าตัดไว้เป็นคำตายตัวอยู่แล้วว่าถ้าละสังโยชน์ทั้งสิบนี้ได้ก็จะบรรลุถึงนิโรธความดับทุกข์ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นการกำหนดรู้อริยสัจนั้นให้กำหนดรู้ในสังโยชน์สิบอย่างนี้คือหนึ่งสกายทิฏฐิความเห็นผิดที่มีลักษณะเกิดจากการยึดถือกายขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตนหรือความเห็นผิดในร่างกายและจิตใจโดยยึดถือว่าเป็นของตนสองวิจิกิจฉาคือความสงสัยในคุณแห่งพระรัตนตรัยสงสัยเรื่องมรรคผลสงสัยเรื่องพระนิพพานสงสัยเรื่องหนทางดำเนินไปถึงนิพพานสามศีลพัตตปามาสคือการถือผิดอย่างงมงายในศีลและวัดปฏิบัติจุดมุ่งหมายให้ได้รับการสรรเสริญจากผู้อื่นมีการมุ่งลาภสักการะเป็นต้นมิใช่เพื่อความบริสุทธิ์หมดจดแห่งจิต สังโยชน์สามอย่างนี้บุคคลผู้เป็นพระโสดาบันละได้ข้อนี้เป็นความชัดเจนตายตัวและว่าผู้ที่จะบรรลุพระโสดาบันได้นั้นจะต้องละสังโยชน์สามประการนี้ก่อน อย่าไปละอย่างอื่นสังโยชน์ทั้งสามนี้เป็นกิเลส ประเภทเดียวกัน ถ้าละสกายทิฏฐิได้สังโยชน์อีกสองประการก็จะถูกละไปด้วยเมื่อรู้และเข้าใจได้อย่างนี้แล้วการปฏิบัติก็จะง่ายขึ้น สำหรับวันนี้นะครูบาก็ได้ อ่านอริยสัจจะให้ท่านทั้งหลายได้ภาวนาในส่วนหนึ่งก่อน ก็พอสมควรแก่เวลา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายนำไปเป็นความรู้ที่ครูบาได้นำหนังสือชุดหนังสือธรรมนาวาวังเล่มอริยสัจจะภาวนาโดยท่านพระอาจารย์ต้น หรือท่านพระจารุวัณโณภิกขุ ได้มาอ่านให้ญาติโยมทั้งหลายนะที่ไม่ได้ยังไม่ได้หนังสือพระราชทานท่านที่มีอายุเยอะแล้วนะไม่ได้ลงทะเบียนรับพระราชทานหนังสือก็ครูบาจะพยายามมาอ่านให้ฟังวันละนิดเพราะว่าถ้ายาวไปก็จะฟังจนเบื่อเอาฟังวันละนิดวันละสิบกว่านาทีบ้างยี่สิบนาทีบ้างจะเป็นประโยชน์ แก่ท่านทั้งหลายต้องฟังบ่อยๆนะฟังครั้งเดียวไม่ได้ฟังซ้ำๆย้ำๆแล้วนำไปประพฤติไปปฏิบัติไปพิจารณามันก็จะเกิดประโยชน์ท้ายนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ตั้งใจประพฤติปฏิบัติแล้วก็ขอบุญที่ครูบาได้มาพูดธรรมะบรรยายธรรมะหรืออ่านธรรมะ นะใน ชุดหนังสือธรรมะนววังให้แก่ท่านทั้งหลายได้รับฟังเป็นการเผยแพร่เป็นธรรมทานก็ขอน้อมถวายกุศลผลความดีทั้งหมด เป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบ ตลอดจนขออนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมและขอให้ทุกท่านนั้นเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไปปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกประการเทอญเจริญพร